เอ้า ชิบหายแล้ว ตายตาย ตาย เอ้ย ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย หลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆที่ลุงช่างเจอใช่ไหมครับว่า เราทำงาน ข้อมูลอันมีค่ามหาศาลของเรา งานที่เรากำลังเตรียมจะส่งงานที่เร่งรีบ แต่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างหายวับไปกับตา เหตุการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนมีโอกาสเจอนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะลืมนึกถึงความสำคัญของ สิ่งที่ ถ้าปกติมันไม่หายไปเราจะไม่ได้นึกถึงมัน หลักๆเลยที่เราเจอกันบ่อยๆ คือข้อมูลนะครับ ยิ่งถ้าคนที่ทำงานใช้คอมพิวเตอร์มีเกี่ยวข้องกับข้อมูลใช้ไฟฟ้า เวลาไฟฟ้าดับ เราไม่ได้ save เราไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊ก เราไม่มีอะไรที่มาสำรองมัน มันหายไปกับตา นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเจอ แล้วเรามักจะต้องมาแก้ปัญหาหลังจากที่เรามีประสบการณ์เลวร้ายแบบนั้นแล้ว เหมือนลุงช่าง <laughs> อันนี้นะครับ ทีนี้อะไรมันจะมาช่วยแก้ปัญหา สิ่งที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับอ่ะลุงช่างแบ่งเป็นสองระบบเป็นใหญ่กับเล็กแล้วกัน ระบบใหญ่ที่เขาใช้กันนะครับ เวลา power loss ไปหรือไฟดับเนี่ยตามภาษาพวกเราเนี่ย ถ้าเป็นระบบใหญ่ระบบที่ที่ที่ค่อนข้างมีความสำคัญ เขาก็ต้องเตรียม เครื่องปั่นไฟหรือ generator หรือระบบสำรองไฟนะครับจะเป็น generator พร้อมแบตเตอรี่ด้วย ไฟตัดปุ๊บ generator ต้องทำงานทันที เพื่อให้เครื่องจักรหรือระบบต่างๆเนี่ยทำงานอย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นระบบใหญ่นะครับ ก็ต้องลงทุนกันมหาศาล อ้าว ทีนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบพวกนี้ แต่ระบบเล็กล่ะ ระบบอย่างที่ลุงช่างต้องใช้หลาย ๆ ท่านต้องใช้ อย่างลุงช่างต้องใช้ เอ้ย ระบบ generator ไม่ไหวหรอก แพง มีอะไรไหม สิ่งที่เอามาใช้แทนนั้นก็คือระบบที่เก็บสำรองไฟไว้ให้เราถูกไหมครับ หรือเราเรียกเรียกง่าย ๆ ว่า EPS อ่า Emergency Power System นะครับ หลักๆที่ระบบนี้มันต้องทำงานให้เราคืออะไรหนึ่งแน่นอนมันต้องสำรองไฟไว้ให้ได้ตามปริมาณและระยะเวลาที่เราต้องการถูกไหมครับ อันนี้หน้าที่ของมัน สอง ก็คือนอกจากจะสำรองไฟและแบบนั้นแล้ว มันต้อง ทำงานทันที ทันท่วงทีหลังจากที่ไฟดับนะครับ ไม่ตัดมันทำงานต่อเนื่องได้ทันที จ่ายไฟได้ทันทีต่อเนื่องได้ทันทีนะครับ แล้วเวลาไฟมาก็สามารถจะสวิตช์กลับไปใช้ไฟฟ้าได้ทันทีเหมือนกัน โดยที่ไม่มีปัญหากับเครื่องของเราอ่าเพราะนั้นตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ที่ว่าตัวนี้ต้องทำงานได้ดี อีกอันนึงอะไรล่ะ นอกจากนั้นอ่า ในภาวะปกติมันก็จะทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเครื่องกรองไฟ กันเวลาไฟกระชากไฟ ตกแต่ไม่ดับหรือไฟมา เวลาไฟตกแล้วไฟมามาแล้วแรงเกินไปตัวนี้มันก็จะทำเป็น ตัวเองเป็นเครื่องกรองไฟหลักๆมันก็จะทำหน้าที่สามตัวนะครับสำหรับ EPS หรือเครื่องสำรองไฟฉุกเฉิน อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูกันว่า เอ้ยเราควรจะต้องมีเครื่องสำรองไฟไว้ใช้กับอะไรบ้างนะครับลองมาไล่ดูกันแบบเอ๊ะที่มันเกี่ยวข้องกับเรานะไม่ต้องเอาใหญ่ๆเอาตัวเล็กๆนี่แหละ แน่นอนทุกคนจะนึกถึงอะไรครับคอมพิวเตอร์ถูกไหมเพราะว่าเออเวลาไฟดับแน่นอนทุกคนก็เคยเจอไฟหายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะนึกอันดับแรกเนี่ยลุงช่างเชื่อว่าทุกคนนึกถึงคอมพิวเตอร์ใช่ครับอันที่สอง พวกเอ่อเดี๋ยวนี้มีโฮมออฟฟิศมีบริษัทเล็กๆเรามักจะมีเซิร์ฟเวอร์แล้วถูกไหมครับเราก็ควรจะสำรองไฟให้กับเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่ะไม่ไม่ใช่แค่นี้นะทุกคนบอกเออนั่นก็ใช้กับแค่นี้ไม่ใช่ครับจริงๆเครื่องสำรองไฟใช้สำรองไฟได้กับเครื่องไฟฟ้าทุกอย่างที่เราต้องการจะ backup มันหรือให้มันทำงานต่อเนื่องอ้าวอย่างเช่นอะไรล่ะกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับเพราะบางที่เนี่ยความสำคัญสูงมากนะครับถ้าอยู่ๆไฟดับไปเป็นชั่วโมงแล้วกล้องวงจรปิดหายไปแล้วเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ย มันยุ่งมากนะครับหรือว่าถ้าเราเป็นร้านอาหารเราใช้เครื่องคิดเงินเครื่อง พอส อย่างเงี้ยซึ่งมีการ record มีการเก็บบันทึกข้อมูลด้วย ลองนึกภาพนะร้านคนเยอะๆ เครื่องไฟดับปุ๊บ คิดเงินไม่ได้ เดี๋ยวนี้คิดเงินใส่กระดาษเราก็มันไม่สะดวกแล้วแต่ถ้ามีเครื่องนี้อยู่เงี้ยปุ๊บเราก็ยังมาทำมาค้าขายต่อได้เห็นไหมครับหรือแม้กระทั่งเครื่องชงกาแฟนะเครื่องอุปกรณ์หลายๆตัวที่เราต้องการให้มันทำงานต่อเนื่องก็สามารถใช้ได้หมดอะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเราต้องการให้มันทำงานต่อเนื่องนะครับโดยที่โหลดไฟไม่สูงเกินไป เกินกว่าเครื่องที่จะรองรับได้หรือว่าแบตเตอรี่รองรับได้เนี่ยใช้ได้หมดนะครับอย่างของลุงช่างลุงช่างแก้ปัญหาโดยการเลือกใช้ EPS หรือเครื่องสำรองไฟของ cyberpower cyberpower เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำของอเมริกาที่มีมาตรฐานการันตีระดับโลกนะครับมี ไอ เอส โอ มีตัวแทนจำหน่าย มีบริการหลังการขายมีการรับประกันมี call center นะครับของเขาเนี่ยเครื่องเนี่ยอย่างที่ลุงช่างใช้เนี่ยมันสามารถจะกำหนดระยะเวลาสำรองไฟขนาดไฟสามารถจะปรึกษาเขาบอกว่าเราจะใช้กับเครื่องคอมกี่ตัวแล้วต้องการให้ backup ได้กี่ชั่วโมงอ่าเขาจะแนะนำให้ลุงช่างได้เลยว่าใช้กับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับมันแยกแบตเตอรี่ออกจากเครื่องซึ่งมันทำให้สะดวกจริงๆตัวของเขาเนี่ยใช้ร่วมกับเครื่องปั่นไฟได้ด้วยแต่ลุงช่างไม่ได้ใช้นะครับลุงช่างสำรองไฟอย่างที่ลุงช่างต้องการสักสองชั่วโมงลุงช่างพอใจซึ่งมันเหมาะกับออฟฟิศร้านอาหารอะไรต่างๆขนาดเล็กเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนตอนลุงช่างจะหามาใช้เนี่ยคือพูดทางเทคนิคอะเราไม่ค่อยเข้าใจถูกไหมร้อยแอมป์อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าลุงช่างมีตัวอย่างอย่างนี้ให้ดูสมมุตินะสมมุติว่ามีห้องเรียนห้องหนึ่งละกันมีจอคอมพิวเตอร์พร้อมจอสิบแปดนิ้วในห้องนั้นมีห้องขยายเสียงด้วยนะมีไมค์ด้วยมีโปรเจคเตอร์ด้วยห้องนี้ใช้ตัวสำรองไฟ นะขนาด หนึ่ง เค วี เอ อย่างเงี้ยที่ลุงช่างใช้เนี่ยแล้วก็พ่วงด้วยแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์พอ สามารถจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดที่ลุงช่างบอกเนี่ยได้มากกว่า สอง ชั่วโมง อ่าแล้วถ้าอยากใช้บอกเฮ้ยเอาสักเกิน สอง ชั่วโมง ไม่มีปัญหาครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่เป็น สองร้อย แอมป์ เท่ากับเก็บไฟได้ สอง เท่า ใช้ได้ร่วม สี่ ชั่วโมงอ่านี่คือตัวอย่างไงที่ลุงช่างบอก ถ้าเป็นร้านค้าร้านอาหารใช่ไหมเราก็สามารถจะประมาณการอย่างนี้ได้ว่าเฮ้ยไฟดับ สอง ชั่วโมงกาแฟฉันยังต้องการขายอยู่ เครื่องพอสฉันยังทำงานอยู่ แอร์ไม่เป็นไรฉันเปิดแบบ open air ให้ลูกค้านั่งได้ แต่ฉันต้องขายขายได้ต่อเนื่อง อย่างเงี้ยเราก็คำนวณไฟคำนวณแบตเตอรี่ใช่ไหมว่าเฮ้ยไฟคงไม่ดับเกิน สอง ชั่วโมงหรอก หรือจะเอาสี่ชั่วโมงเลย อย่างเงี้ยมันถึงจะเรียกว่าเครื่องสำรองไฟที่แท้จริง อ่ะ ทีนี้ถ้าใครแบบสนใจอยากที่มีแบบที่ลุงช่างมีแก้ปัญหาแบบที่ลุงช่างมี ก็เข้าไปที่แฟนเพจ Cyber Power Thailand นะครับ เขาจะมีทีมแอดมินนะครับ มีคนทีม service นะครับที่จะให้ข้อมูลเราได้นะครับ ก็เราก็ให้ข้อมูลออย่างที่ลุงช่างบอกไปแหละ เดี๋ยวเขาจะบอกเองแหละว่าเราเราต้องบอกอะไรไปบ้างนะครับ แล้วเขาก็จะประเมินให้เราได้ว่า ความต้องการเราเนี่ยแบบนี้เนี่ยควรจะใช้รุ่นไหนแบตเตอรี่ตัวไหนนะครับเอออีกอย่างหนึ่งลุงช่างแนะนำให้ ซื้อเครื่องกับแบตเตอรี่จากที่เดียวกันนะครับ อย่าไป ซื้อแบตเตอรี่เองต่างหาก เดี๋ยวมีปัญหาแล้วมันมันมันเกิดไม่ match กันอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าซื้อจากที่เดียวกันนะครับ ส่วนจะใช้รุ่นไหนยังไงก็ลองไปคุยกันดู นอกจากเรื่องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเจอต้องใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็มีผลต่อต่อการงานต่อการใช้ชีวิตเช่นกัน อะไรที่มันแก้ปัญหาให้การใช้งานของเราได้ลุงช่างก็เอามาบอกกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ